ใครขอมาหนูขอ
ขอเยอะมากเมื่อวานเรื่องคาร์ดิแกนวันนี้จัดให้ ใครขออะไรจัดให้หมดยังไม่มีคนเข้ามาดูแม้แต่หนึ่งคนตอนนี้พูดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงของโกดังนี้ก็ได้นะเนี่ยเริ่มโล่งแล้ว อ้าวสวัสดีจ้าโอ้ยโอ้ยขอดูสีก่อน ป้ายจับมือบอกเลยป้ายนี้เลิศหรูอลังการงานสร้างดูสีค่ะ สีนี้ไม่ต้องพูดมากนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยคุณพี่จ๋า โปรโมชั่นยิ่งกว่าไฟไหม้ทุ่งอีกนะ สามพันห้าร้อย เอาไป
โอ้ย
เป็นไหมพรมแฟชั่นเสื้อขาวมีจ้า แฟชั่นขาวมีมีทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเอางานอะไรพิมพ์มาเลย
โอ้ยน่ารัก
สามพันห้าร้อย พี่จ๋ากระสอบนี้ สามพันห้าร้อย ใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะคะใครเพิ่งจัดโปรเมื่อกี้เนี้ย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่จ๋าปกติ สี่พัน สามพันเก้าร้อย นะขายแค่ สามพันห้าร้อย พอจ้ะโอ้โห บอกแล้ว
น่ารักอะ
เรื่องผ้ามือสองนี่ไว้ใจเราเลยนะคะกระสอบ สี่สิบห้า โลประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวบวกลบค่ะคุณพี่ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทงานค่อนข้างสวย
ไม่
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะเวลาขายของแค่จะตีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้คุณพี่ให้พี่ๆได้รับรู้อยู่แล้วแต่อาจจะไม่ถึงหรอกแต่ตีเผื่อไว้นะคะ อืมขอดู นี่ให้ดูจะจะเห็นเห็นสีธรรมชาติมากนะคะ พี่ๆดูตัวนี้แบบน่ารักมากงานใหม่มากนะคะ
Forever งานใหม่สีสดๆแบบนี้เลย
บอกเลยนะคะหน้าหนาวไม่ได้ราคานี้แน่นอนพี่แย่งกันหัวแตกเลยแก๊ป
แก๊ป
ดูแบรนด์ค่ะ
เนี่ยเอาไปใส่แบบตัวเดียวข้างในอ่ะเห็นปะ แล้วก็โชว์เอว
ใส่แล้วจะสวยสวยเหมือนอะไรนะ
โชว์เอว แล้วก็แบบติดกระดุมแค่สองเม็ดอ่ะ
เอ้ยถ้าฉันผอมๆนิดนึงนะฉันจะใส่แบบนี้นะคะ
เออ ฉันมีฉันมีรูป
ฉันมีลูกอีกแล้ว
ชอบฉันชอบเขา ฉันชอบแบบเขาแต่งตัวแบบนี้เขาน่ารัก
เอ อ เวลาเราเห็นอะไรแฟชั่นน่ะพี่จ๋าเราก็จะพยายามเอามาให้ลูกค้าเราขายแบบโลดโลดไม่ต้องอายใครนะคะเวลาขายของโกดัง
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เสื้อไหมพรมอ่ะ
เป็นไงมองไม่เห็นหัวเลย
นี่เห็นไหม
เขาจะใส่แบบนี้นะคะบอกเลยโกดังเราเนี่ยแฟชั่นนำทันสมัย เป็นไง บางคนเอาไปตัดเป็นขอบด้วยนะคะโลดต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทพี่จ๋า คิดดูจะไปขายเท่าไหร่ดีนะคะ
เนี่ยใส่น่ารักน่ารักหรือจะใส่คลุมเหมือนพยาบาลเหมือนหมอที่เขาชอบใส่กันน่ะ
นักศึกษาขายดีมากบอกเลยนะคะ เนี่ยเป็นขอบอย่างเงี้ย
นี่ไงแบบที่เขาใส่เมื่อกี้เห็นปะ
เนี่ยมันเป็นขอบที่จากงานคลาสไซส์ไซส์ไม่ใหญ่นะคะ
เขาใส่แบบเออ
แค่บอกเลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะขายงานนี้ก็จะเป็นเออนักเรียนนักศึกษาหรือว่าข้าราชการพยาบาลคุณมงคุณหมอได้หมดนะคะแต่ขอเป็นงานคลาสไซส์ไซส์ไม่ใหญ่มากต้นทุนเดี๋ยวจะหารให้อ้วนเอาโทรศัพท์
เนี่ย ยี่สิบบาทเปล่า
ไม่ถึงแล้วเพราะเราขาย สามพันห้า สามพันห้า หาร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดูสิ โอ้โห ดูความปักดูความอลังของตัวนี้ค่ะพี่เอาไปแยกเอาไปคัดทำราคาได้เลยสิบแปดบาทคุณพระงานดีขนาดนี้ งานดีขนาดนี้สิบแปดบาทโอ้โห สวัสดีห้าสิบท่านนะคะ มันจะมีแบบว่าไม่ใช่ผ่าหน้าด้วยนะปนๆกัน
ใช่สวม
แต่ส่วนใหญ่สวมสวมจะเยอะกว่านะคะโอนนาวีค่ะงานของแคร์ค่อนข้างดีนะคุณพี่จ๋า
ขาเยอะกว่า ที่บอกสวมเยอะกว่า
เอ้ากูพูดผิดเหรอ
เออ
ผ่าหน้าจะเยอะกว่านะคะสวมปนนิดหน่อย อือหือดูดิ ดูความปัก ปักแบบละเอียดแบบอือหืองานดีมากเวอร์
น่ารัก
น่ารักเนาะ
ไปรีดนี่คือใหม่
บาง บางคนเริ่มแล้วไงเริ่มเตรียมตัวขายงานพวกเออหนาวหนาวแล้วนะคะ โอนาวีอีกแล้วลายคุมโทนเยอะพี่ๆขายนักศึกษาขายแบบ ข้าราชการพนักงานบริษัทที่เขาแต่งตัวเรียบร้อยเรียบร้อยได้เลยนะคะใครรับรีวิวแจ้งค่ะเลยใครส่งฟรีให้อีกนะ ลดราคาไม่พอโปรโมชั่นไฟไหม้ไม่พอนะคะส่งฟรีรีวิวให้ด้วยกระสอบใหม่ขอไปจ่ายปลายทางค่าขนส่งได้เลยนะคะ แอโร่พอสเทล วิน่ารักดูดิ เป็นเสื้อครอบอีกแล้วตัวนี้
อยู่
แค่ใส่ได้เลยฉันใส่ได้เลยแบบนี้นะคะ วิ เป็นขอบแบบแฟชั่นเยอะมากเลย
เอาไปรีดแล้วแบบทำถ่ายรูปสวยๆขายนี่แบบตัวละร้อยตัวละร้อยนี่
ขายดีเนาะ
กำไรบานเลยนะ
ต้นทุนสิบแปดบาทขายตัวละร้อยได้เท่าไหร่คะ นับดูค่ะนับดู
มีลูกค้าเอาไปทำแบบถ่ายรูปแล้วสวยถ่ายรูปออกมาสวยมาก
โอนาวีบางคนไปแยกแบรนด์นะคุณพี่พวก เอช แอนด์ เอ็ม พวกอะไรพวกนี้เนาะแยกแบรนด์ได้ บางคนไม่อยากแยกแบรนด์ก็ขายไปเลยราคาเดียวนะคะ
เมื่อกี้ก็จัดโปรฮูดอันนี้ก็จัดโปรให้อีกโอ้ย
เป็นไงใครพลาดใครพลาดไม่ติดดาวไว้นะคะ ร้องไห้แน่นอน <laughs> ใครไม่ติดดาวเพจเราไว้ร้องไห้แน่นอนพี่จ๋า เวลาจัดโปรจัดเซลล์อะไรอย่างเงี้ยไม่ทันหมดอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้ยตัวนี้น่ารักจัง ไหมพรมเขาไม่ได้หนานะไหมพรมบางนะ ไหมพรมบางและ
ใส่ได้ทั้งปีบอกเลย
นิ่มๆ
ต้นทุนสิบแปดบาทแก๊ปค่ะ เนี่ยเป็นขอบอีกแล้ว ดูดีเทลปักปักของเขา น่ารักมากมีเพชรด้วย เอาโทรศัพท์ก่อน ใครรับรีวิวรีบพิมพ์รับรีวิวมาเลยนะคะ
เอช แอนด์ เอ็ม จ้า เอาไปรีดนะพี่ๆ สวยเลย รับรีวิวคุณพี่แพรวพันธ์นะคะ เดี๋ยวกดไลค์ให้นะ เดี๋ยวคุณพี่แคปหน้าจอแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากได้กระสอบใหม่นะ สั่งกันได้เลย เพราะว่าตอนนี้จัดโปรให้แบบ โหลดไปเลยลูกละสี่ร้อยบาทนะจ๊ะ จาก สามพันเก้าร้อย ไม่ขายนะ เอาไป สามพันห้าร้อย พอ อย่าพลาดนะคะ อย่าพลาด
เออบอกแล้ว ตั้งยี่สิบกว่าเนี่ย เออเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวบอกอีกทีโอเคพี่ อ่าได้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  พี่เปรี้ยว รับยัง
รับแล้วรับแล้ว สวยมาก ตัวนี้ ชอบ
เอาจริงๆงานก็สวยเหมือนคนขายอะนะคะพี่
อืม สงสารอีกแล้ว
สงสาร แชร์ก่อน
เนี่ยเป็นงานป้ายแบรนด์แบบนี้นะ อันนี้ Banana Republic นะ ตัวนี้เป็น Forever นะจ๊ะ Forever อุ้ยลายสวยอะดูดิ ลายดูผู้ดีจัง
ตาใดของพวก
กี่ร้อย
เออเดี๋ยวก่อนไปดู
อุ้ยดูตัวนี้ดิ เออเอาไปโกโรดด้วยเลยกรุงเทพ เออดี ไม่ถึงถึงบ้านมัน โอ้ยตัวนี้มีวิบวับด้วย ตัวนี้มีงานเลื่อมวิบวับแบบนี้ด้วยนะ ทักแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่
อุ้ย โอ๊ย มีใครให้วิบับกว่านี้ไหม เลิศจังเลย จัดโปรโมชั่นให้สุดๆไป๊เลยนะคะ
แก บ แบรนด์ก็ไปแยกกันนะ
โกดังผ้าสายสองนะคะ คุณพี่จ๋า
โหยดูตัวนี้ดิป้ายังห้อยอยู่เลยอ่ะ กระดุมกระเดิมมาไหลอยู่ครบ
ใหม่ไม่ใหม่ดูเอาเอง เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้สิบเปอร์เซ็นต์พอจ้า
นี่สีเหลืองน่ารักเนาะสีเหลือง มะนาวเหรอสีมะนาวเหรอ
มาหนาว
ใครขับวะ ไปไหนอะ
ไอเบนขับทำไมอ่ะเกต
เอารถเข้าไปเก็บวะ กูลืมบอกมันว่าเสาร์อาทิตย์ต้องเอาลูกมา
บอกมันเนี่ย
มันลืมหมดเลย เอาพรุ่งนี้วันเสาร์
ฟาดเอาไม้ฟาด
ไม่มีใครอยู่
พอดีถ้ามึงให้พี่มอสเลี้ยงหลานก็
มันไม่ยอมหรอก
รอค่ะ
มันท่องไว้แล้วร้องจะมาอย่างเดียว จะมาเล่นกับแมว
มันเบื่อไงถึงว่า
แม่หนูไปกับแม่นะแม่ แม่หนูไปกับแม่นะ
แม่
เพิ่งมีลูกก็จะประมาณนี้แม่
แม่ เหมือนแมวอ่ะตะโกนบอกผัวมึง เสื้อครอบไปเลยคุณพี่ตัวนี้ บางตัวมันเป็นสีคุมโทนนะคุณพี่ ใส่ได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งแบบทำงานราชการเนาะ
เออว่ะลืม โอ้ยตัวนี้สีหวานสีชมพู
ใส่ทีมดกัด
หวานแบบ
ใส่ทีอะมดกัดเลยพี่ หวานจัด
มันมีหลากสีเนาะเนี่ย สีงี้ก็สวยนะ คนขาวๆใส่นี่ยิ่งขับผิวเนาะ
ใช่ งานเลิศงานเลิศ ทำไมมันเทลงมาอีกแล้ววะ
เทลงมาแล้วนี่
นี่เห็นนะ
อุ้ยสีเหมือนคนเมื่อกี้ใส่เลย
ใส่ทีแบบ เออใส่ทีเบาหวานขึ้นเลยอ่ะพี่หวานมาก
ไอเนี่ย
แก็บอีกแล้วจ้าแบรนด์ก็มีให้ลุ้นกรุบกริบ
แดงแป๊ดเลย
พี่ดูตัวนี้ดิ คริสต์มาสแม้แต่กระดุมอ่ะยังเป็นลายคริสต์มาสเลยอ่ะยังเป็นลุงซันต้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวยกไปเลย กากีแพนด้าก่อน อยู่ประมาณสองร้อยลูก
หัวใจจะวาย
มอซิโม
อยากมีปัญหาเหรอ เฮ้ยดูดิกระดุมน่ารักมากเลยอ่ะ
เพชรเพชร
กระดุมแบบเออวิบวับ
กระดุมแบบเป็นเพชร วิบวับวิบวับ ข้าวสองถุงกินได้เลยนะบนโต๊ะอะ ที่มันเหลือถุงละครึ่งอะ กินแบ่งไว้
กินไม่หมด
ไม่ได้เหลือ
กินไม่หมด เออกินไม่หมด โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก บางทีมันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆแต่งมาโอ้ยดูป้ายยังอยู่เลย โอนาวีนะ อุ้ยสีฟ้าสีชมพูอย่างเงี้ย
น่ารักเนาะคือมันเป็นงานที่ใส่ได้ทั้งปีนะพี่มันไม่จำเป็นต้องใส่หน้าหนาวนะคะ
อุ้ยน้องเสือ
ใส่ละแซ่บเวอร์ตัวนี้
มัสซิโมเหลืองแบบ เหลืองเหมือนทุเรียนเลย <laughs> ไม่ใช่เหลืองเหลืองแบบ เหลืองน่ารักอ่ะเออ
เหลืองใส่แล้วขับผิว
เอาไปรีดแล้วใส่หุ่นนี้คงจะสวยน่าดูเลยเนาะใส่แบบกับพวกกางเกงเอวสูงก็ได้ใส่กับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เขาติดเดรสมาหนึ่งตัวน่ารักมาก
โอ้โห สีดำก็ใส่ทำงานได้
ใช่ มันเป็นสีคุมโทนมันใส่ได้ง่าย พี่ดูความใหม่ดิ พลาสติกยังอยู่เลยอ่ะ
ตัวนี้สีขาวก็ขาวแบบขาวมากเลยนะตัวนี้ แก๊ป ดี เค เอ็น วาย มันคือหันมามองทีไรก็แบบ
เราก็อย่าไปดูมัน
หยิบวางหยิบวางไว้เลยเลย นี่ใหม่ใหม่นะ เยอะมากเลยนะสเวตเตอร์ hood อ้าวสเวตเตอร์ hood รีวิวไปเมื่อกี้อะคุณพี่สรุตดา
ไหน รีวิวเมื่อกี้เลยคุณพี่จ๋า
คุณพี่มาไม่ทันใช่ไหม
แฟนตัวยงเมื่อกี้อ่านว่าแล้วแฟนตัวเอง
คุณพี่เลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้เร็ว มีโปรด้วย สองพันเก้าร้อย รีบรีบด่วนเลย
โปรแบบใครเห็นก็ว้าวอ่ะจริงๆวันเนี้ย ว้าว
อันนี้ก็โปรนะ อันนี้ก็โปร อันนี้มอสซิโม ลายลายแบบนี้ก็น่ารักนะ อันนี้เป็นตัวยาว
มีทุกสีเลยนะหนึ่งกระสอบอะ
อืม ตัวนี้เป็นสีม่วงเหมือนแบบมันม่วงอะม่วงเผือกๆเออ
ม่วงเผือก
น่ารัก
เสียดายมากๆค่ะ สั่งได้เลยคุณพี่จ๋า
เอช แอนด์ เอ็ม คุณพี่เวลาอะไรที่เรารีวิวแล้วสามารถสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะ เพราะว่างานมันบริษัทเดียวกันนะจ๊ะ เอาไปลุ้นเอามันๆนี่ โอ้ยสวยอีกแล้ว ตัวนี้ forever ตัวนี้สีสีแบบพาสเทลน่ารักน่ารัก
สีพาสเทลก็เยอะสีคลุมโทนก็เยอะเพิ่งมาค่ะ รออยู่ นี่สีพาสเทลอีกแล้ว หัวมือ
มอสซิโม
คน hardcore นี่ลายชิโนริอีกแล้วลดลด
อันนี้เขามีกราฟิกเขาจะกับกูเป็นพิเศษ
อื กางเกงยีนสี่ห้าส่วนรีวิววันไหนคะรีวิวไปแล้วจ้าสั่งได้เลย ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ย้อนหลังไปดูกันเนาะได้ค่ะคุณพี่สโรดา วันนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีไงเพราะว่าเขามีความผิด
เขามีความผิดอยู่เขา
จะหงุดหงิด
อืม เขากำลัง คิดคำพูดอยู่ว่าจะบอกว่าอะไรดี ถามว่าลบแชททำไม
กำลังคิดอยู่ทำ
บอกว่าเตรียมคำตอบด้วยถามเนี้ยเตรียมเตรียมบอกบอกว่าหาคำตอบที่ฟังแล้วขึ้นด้วยนะ
เอาจริงเหรอ
เขาไม่ตอบเว้ยเขาโทรหาอีนั่นเลยเว้ยแล้วก็บอกว่า พิมพ์มาเตรียมโทรศัพท์อยู่พอดี
กำลังเอฟรองเท้า
ออกตัวปะ ออกตัวปะออกตัวเห็นไหม ออกตัวแรงปะล่ะ แล้วก็ต้องไปนั่งคุยตรงนั้นด้วยนะ ตัวนี้สวยสีทองทอง
เป็นไงเลิศ
สีทองนะนี่
อันไหนเลิศบอกเลิศเลิศหรูเลิศหรูดูแพง ลูกไม้
เนี่ยสีอย่างนี้สวยมากเลยเนาะ ลายจุดๆอย่างนี้ก็น่ารักนะลายจุดๆ
ทำไมวันนี้เพลงมันจังเลยพี่เอเปิดเพลงมัน สีน่ารักอีกแล้วสีแบบหน้าโดนมดกัดอะหวานมาก
สีส้ม นี่ก็แบบ ใส่แล้วก็ดูเก๋ๆนะ ลาย
เลิศ
เนี่ยใส่ไปขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือ
ใส่ขึ้นดอยหมึงเฮ้ยไม่ใช่นะคะ
ใส่ขึ้นดอยดอย
บานาน่า ดอยหมึง ไม่ใช่
ใครมีแผนจะไปเที่ยวหน้าหนาวนะ ตัวนี้ใส่แล้วอย่าไปเดินในป่านะเดี๋ยวโดนตีตายนะ
เดี๋ยวโดนอะไรนะ
ไม่เดี๋ยวโดนตีไม่เขาคิดว่าเป็นงูแล้วตีตายเลยนี่
โดนจับ เออ เดี๋ยวย้อนไปดูนะคะได้ค่ะหรือว่าทักมาหาแอดมินบอกว่าขอขอรีวิวยีนสี่ห้าส่วนก็ได้นะคะ
ของเยอะจริงๆจะรีวิวแบบ ไปเรื่อยๆเนาะสลับไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ช่วงนี้คนของานหนาวเยอะ
สลับ ใช่เขาเตรียมตัวแล้วไงคุณพี่แก๊ปอีกแล้วจ้าใครขายก่อนรวยก่อนนะอีพวกหน้าหนาวอ่ะพี่
เสื้อผ้าร่มก็ขายดีสองวันมาเนี้ย
เออ เสื้อผ้าล่มก็เริ่มขายดีเซนจอนตัวนี้ ป้ายแดงมาพรุ่งนี้ไม่รู้ได้เยอะเปล่า
ผ้าร่มออกเยอะมากเลยนะสองสามวันมาเนี้ย
อุ้ย
ทั้งหน้าร้านทั้ง
หน้าหนาวหน้าหนาวปีที่แล้วอ่ะคือเสื้อผ้าล่มแล้วก็สเวตเตอร์นี่แบบ ตบตีแย่งชิงของกันเลยนะไม่พอของไม่พอขายเลยนะคะ
ไม่พอไม่พอไม่พอ ตัวนี้ตัวยาว คอเต่าคอเต่า
อะไรต่อต่อตอนนี้
เต่ากูเนี่ย
โอ้ยอยากกินส้มตำอีกว่ะ
เต่าออก แก๊ป
ตื่นมาขี้แตกเลย
โอ้ขี้กันอยู่เมื่อคืนสองรอบสามรอบไอเวนนี่ตอนนี้กี่รอบแล้ว ไอเวนน่ะ
แล้วคือแบบ พี่แล้วลูกทำปั๊มน้ำไม่ได้อะ คือแบบ
นี่เช็ดตูดยังเนี่ย
มันเช็ดแล้วดิฉันต้องลงมาอาบน้ำข้างล่าง
Uniqlo ตัวนี้น่ารักมากเลยเป็นของเด็กปะเนี่ย
เอ้ยติดมาบ้างอย่าไปซีเรียส นี่ค่ะ forever จ้าอุ้ยผ้าดีมากก็ว่าทำไมผ้าดีนะคะเพราะว่านางเป็น forever และลายจุด
Banana Republic ใครสนใจรีบเลยเด้อโปรโมชั่นนี้ อุ้ย
โปรโมชั่นดีๆไม่ได้มีบ่อยๆน่ารักมากผ้าร่มรีวิวต่อไหมอยาก
อย่างนี้อ่ะดูดิ
เอฟ ในไลฟ์
เฮ้ยมีกี่ลูกวะพัดลม
อยาก ผ้าร่มเหลือกี่ลูก
เหลือกี่ลูกวะไอ้ส้มอ่ะ เยอะไหม
เดี๋ยวจัดให้ โอเคนะคะใครสนใจนะพี่จ๋าเสื้อไหมพรมนะคะไหมพรมบางนะรุ่นนี้เป็นไหมพรมบางนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทไม่ขายค่ะวันนี้จัดโปรให้ สามพันห้าร้อย บาทลดไปเลยกระสอบละสี่ร้อยจ้ะเป็นงานคละไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ S M L X L นิดหน่อยจ้ะพี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ